ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันที่เป็นวันศุกร์สัปดาห์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรฉลองและบุญปฐมมรณสักขีแห่งพระศาสนาจักรกรุงโรม เราทราบว่า เมื่อความเชื่อเข้ามาในหมู่คริสตชนแล้ว คริสตชนก็ต้องปฏิบัติตามความเชื่อ และไม่นมัสการพระเท็จเทียม เพราะฉะนั้น ปฐมมรณสักขีแห่งพระศาสนาจักรที่กรุงโรมนั้นก็คือบรรดาคริสตชน รุ่นแรกๆที่ถูกเบียดเบียนและถูกฆ่าตาย แล้วก็ขอให้ท่านเหล่านั้นได้ช่วยพวกเราให้เข้มแข็งนะครับ บทอ่านที่หนึ่งนั้นพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัม คือให้ผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าสุนัต และยังสัญญาว่าอับราฮัมและนางซาราจะมีบุตรชายหนึ่งคน และตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค เขาเป็นผู้รับมรดกของความเชื่อ และบุญเปาโลบอกว่าในองค์พระคริสต์เจ้า คริสตชน ทุกคนเข้าสุนัตอย่างแท้จริง ไม่ใช่จากการกระทำของมนุษย์ แต่เป็นการเข้าสุนัตที่มาจากพระคริสต์เจ้า ที่จะทำลายสิ่งชั่วร้ายต่างๆในตัวเรา จดหมายถึงชาวโคโลสีบทที่2ข้อ11ในพระวรสารวันนี้นั้นเราเห็นคนโรคเรื้อนอ้อนวอนพระเยซูเจ้าให้ขอให้รักษาเขาให้หาย เขาพูดว่าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ก็จะรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระเยซูเจ้ายื่นมือสัมผัสเขา ซึ่ง ในธรรมเนียมกฎเก่าของชาวยิวนั้นก็ถือว่า ผิดกฎ ที่สัมผัสคนที่มีมลทิน เขาถือว่าคนป่วยทุกคนนั้นมีบาป เป็นต้นคนโรคเรื้อนนี่นะครับ และพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด หลังจากพระเยซูเจ้าเทศนาบนภูเขาแล้วพระองค์ก็เดินทางไปกาลิลี ที่นี่พระองค์ทำอัศจรรย์มากมาย เราเห็นพระเยซูเจ้าไม่แบ่งแยกคนป่วย และคนสุขภาพดี คนรวยและคนจน เราจึงควรดูว่าเราพร้อมที่จะรับทุกคนหรือไม่ ตามแบบอย่างของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์